นักลงทุนปวดหัวเซ็งไปตามๆกันลงทุนมาตั้งแต่ปีเนี้ยทั้งปีเนี่ยกำไรไม่เห็นสักบาทหนึ่งขนาด warrenbuffet ยังต้องปรับพอร์ตครั้งใหญ่ เพราะตอนนี้สิ่งที่ทุกคนพูดมากๆ คือ ตลาดมันกำลังเกิดที่เรียกว่า growth scare growth scare คืออะไร ช่วงนี้คำว่า growth scare หรือความกังวลเรื่องการชะลอตัวของเศรษฐกิจเนี่ยเป็นประเด็นที่พูดกันมากๆ โดยเฉพาะเมื่อข้อมูลของการจ้างงานในสหรัฐ เริ่มแสดงสัญญาณที่โคตรอ่อนแอ ซึ่งในเดือนกรกฎาคมที่ผ่านมา การว่างงานเพิ่มขึ้นถึง 3.8%ซึ่งมันเป็นสิ่งที่นักวิเคราะห์คาดไว้ แต่สัญญาณเนี้ยมันเลยเกินคาดไปสักนิดหนึ่ง ขนาด warrenbuffet เองมองเห็นความเสี่ยงเหล่านี้ทำไง ปรับพอร์ตลงทุนครั้งใหญ่โดยเฉพาะการลดสัดส่วนหุ้นกลุ่มเทคโนโลยี แล้วหันไปลงทุนสินทรัพย์ที่ปลอดภัยกว่า การเคลื่อนไหวของนักลงทุนระดับโลกแบบนี้มันเป็นสัญญาณที่ชัดเจนมากว่าตลาดถึงเวลาเปลี่ยนแปลงและผันผวน แล้วผลกระทบของ Growth Scare ต่อตลาดการลงทุนเกิดอะไรขึ้น ไอ้ความผันผวนที่เกิดขึ้นจาก Growth Scare เนี่ยไม่เพียงเกิดขึ้นโดยตลาดภาพรวม แต่ยังส่งผลไปถึงตลาดของบริษัทเทคโนโลยีต่างๆ หุ้น NVIDIA ร่วงลงเกือบ 10% ในเดือนที่ผ่านมา แม้ว่าก่อนหน้านี้ NVIDIA จะเติบโตอย่างรวดเร็วด้วยการขายชิปที่ใช้ในการพัฒนา AI แต่ความกังวลของเศรษฐกิจมันก็เลยทำให้ตลาดชะลอตัว และก็หันมาลงทุนในสินทรัพย์ที่มีความเสี่ยงน้อยกว่านั่นเอง แล้วถ้ามองไปที่ NASDAQ ซึ่งเป็นตลาดหลักของหุ้นกลุ่มเทคโนโลยี จะเห็นได้ว่าดัชนีปรับตัวลดลงมากกว่า 5% ในเดือนสิงหาคมที่ผ่านมา ผลกระทบแบบนี้มันชัดเจนว่านักลงทุนเริ่มมีความกลัวว่าเศรษฐกิจจะผันผวนและชะลออีกครั้ง แล้วกลยุทธ์ในการลงทุนช่วง growth scare เป็นยังไงไปฟังกัน ในสถานการณ์ growth scare แบบนี้นะ นักลงทุนอย่างแรกนะ ต้องปรับกลยุทธ์ในการลงทุน สิ่งแรกที่ต้องทำก็คือ 1. กระจายความเสี่ยงไม่ควรถือหุ้นที่มีความเสี่ยงสูงทั้งหมดในพอร์ต นักลงทุนหรือเราเนี่ยนะต้องพิจารณาว่าการลงทุนในสินทรัพย์ปลอดภัยให้มีสัดส่วนมากยิ่งขึ้นเช่นพันธบัตรรัฐบาล อีกตัวอย่างหนึ่งที่น่าสนใจคือการปรับพอร์ตของ warrenbuffet เนี่ยนะเขาเริ่มลดสัดส่วนหุ้นของกลุ่มเทคโนโลยี แล้วหันไปลงทุนในกลุ่มพลังงานและสินค้าโภคภัณฑ์ การปรับสัดส่วนหุ้นในการลงทุนช่วงความผันผวนและเศรษฐกิจไม่แน่นอนเป็นสิ่งโคตรสำคัญ แล้วพวกที่ชอบลงทุนแบบปล่อยยาวแบบนี้นะ สถานการณ์แบบนี้อาจจะไม่แน่นอนเสมอไป ตอนนี้ต้องหมั่นบริโภคข่าวสาร และติดตามเดือนกันยาเนี่ยนะที่เฟดจะลดอัตราดอกเบี้ยอาจจะเป็น strategy และกลยุทธ์ใหม่ในการลงทุนที่มีผลต่อการจัดพอร์ต จงปรับพอร์ตลงทุนก่อนที่ตลาดจะบังคับให้คุณปรับ สิ่งที่ต้องระวังเรื่องการลงทุนในช่วง growth scare เนี่ยนะไม่ได้หมายความว่าจะให้หยุดลงทุนเลยนะ แต่เป็นการเตือนว่าต้องคิดให้รอบคอบแล้วก็ปรับกลยุทธ์ในการลงทุนในภาวะตลาดแบบนี้มากยิ่งขึ้น สิ่งที่ต้องระวังมากที่สุดคือความเสี่ยงที่ซ่อนอยู่ในหุ้นกลุ่มเทคโนโลยี อะไรที่เคยเติบโตแบบกระชากขึ้นไปสูงสุดแบบนี้ระวังมันจะกลับมาจุดสู่สามัญ